สวัสดีทุกๆคนนะครับ อ่าวันนี้ก็มาอัปโหลด อาจจะมืดอาจจะค่ำอ่าเพราะว่าตกดึกแล้ว บรรยากาศเงียบสงัดฮ้อนนอนอยู่ในมุ้งบ่ได้ไหน
กูลืมไป
นอนอยู่ในมุ้งบ่ได้วันนี้ก็พามาอัปโหลดอ่ะให้ดูเนาะผู้เฒ่ากำลังแกสั่งจักโหลแม่
หกโหล
หกโหลอ่าเดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้านะมืดนะครับอาจจะเปิดแฟลชเนี่ยอ่ามืดเลยเนาะเปิดแฟลชนะครับเพิ่มแสงนะอาจจะจ้าเลยนะโอ้ต้องเขี่ยออกกว่านี้ครับนี่คือออเดอร์ตะไคร้ประมาณจากบ้านแม่จังเอาให้เขาล่าอย่างแฮ
โลละสิบบาท
โลละสิบนี่มันกายแล้วนะเนี่ยมัน
เขาเอาหกโหล
หกโล
ไก่ก็ซามันไก่เขาก็เอาไว้วะเนาะเอาไว้ปุ๊บ
อืมโอ้ขายเทือกอย่างอะโลละสิบบาทอะตะไคร้กำหนึ่งอะกำหนึ่งอะยะนี่นะจับจำให้ดูเนี่ยยังบ่พอโลเลยเฮ้ยยายน้อยตรงเนี้ยยังบ่พอโลเลยเฮ้ยเจะเห็นอยู่นี่ประมาณโลกว่าเนี่ย
โอ้ก็เอาเป็นโลก็กลัวเป็นมัดก็เอามัดละสิบ
เออยังหันแดเห็ดเป็นมัดหนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่งนะบ่ต้องหั่นเลยคันเอาเป็นโลแล้วเสียเปรียบเขา
เจ๊เจ๊เข้ามาเลย
เออเธอบอกค่อยกำเนี่ยเนี่ยค่อยกำรู้เลยเนี่ยเนี่ยโลโลหนึ่งเนี่ยเนี่ยโลน้อยหนึ่งเนี่ยตำเนี้ย
โอ้บอโลเนาะ
ถ้าเจ้า เจ้า
เป็นบาท
ปาดสิบกอก็บ่หอหกโลดอก
สิบบาทไหนให้เบิ่ง
<laughs> บ่หอหกเออ
นี่สิบบาทอ่ะ
เออเฮ็ดหันกำก้าเอา
เอามานะ
อืมเอาเนี่ยเมื่อนี้มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเป็นคลิปเนี่ยอีกอย่างหนึ่งตะไคร้ผักสวนครัวก็ได้ขายฮอตคาใบตะเภาฮอตอันอย่างก็ที่เข้าไปนะตะเภาคันถ้าเฮาปลูกหลายๆก็ไปส่งอันก็ได้ก็แม่เอ้ค่อยว่าดีนะไปส่งน้ำร้านอาหารร้านข้าวผัดตะเภานะยังร้านบ้านเฮาเนี่ยบ้านยายปินนะเนาะ
บ่ต้องส่งหรอกไปซื้อก็เป็นกำแค่กำสองกำ
เอ้าเฮาก็เจ้าบ่ต้องไปซื้อตลาดค่อยเฮ็ดกรรมให้เงี้ยไปติดต่อนะอย่างสมมุติสมมุตินะคันถ้าเฮาปลูกหลายๆนะบ้านค่อยมีเงี้ยจะไปซื้อตลาดนะมันฮ้านเขาขายเขาก็ไปเบิ่งก่อนว่าเขาขายอย่างไรตลาดนะกำละห้าบาทสิบบาทบ่ต้องเอาสดๆเลยค่อยมาให้ไปเนี่ยอืมอยู่ใกล้ๆบ้านกันเนี่ยแล้วก็ใบตะเภาแล้วก็ใบบัวละพาอย่างเงี้ยเนาะที่เขาปลูกกันนะครับผมอันนี้ก็ออเดอร์ ออเดอร์ ตะไคร้ นะครับ อ่าเปิดแฟลชกันนะบ่เปิดแฟลชแล้วมันอีบ่ค่อยเห็น นะ กินแตงโมกัน โอ้บรรยากาศร้อนๆแล้วกินแตงโม
แต่ไม่ชอบที่ทอดแต่บัวมันเต้าเป็ดเลยอ่ะ ขอแตงโมป่ะ
อืม <coughs> อืม มืดค่ำแล้วอืมก็มาอัพโหลดให้ดู เนาะสวยเด้ อ่าเงินประมาณจากบาทก็หกสิบบาทเนี่ย หกสิบบาท โอ้
ทำเอา
เล่นเป็นกอ
พี่บอกว่าแต่ว่า
ค่ายไปเถอะนะครับ แต่กันห้าวปลูกเยอะๆนี่นะพวกอัน
ปลูกเยอะๆเขาก็ใส่ปุ๋ยเขาก็เขา
นั่นก่อนเนี้ย เออมันมักน้ำเนาะบ่พวกเนี้ยมันมักน้ำ
เขาเอาเข้าโรงงานหัวบักไงบักไงตัว
แมน มันมีโรงงานอยู่แถวบ้านใกล้บ้านผมเนาะ โรงงาน
แม่น้องโทนเอาไปหั่นนี่ล่ะ
อุ๊บ
อืม
พ่อขา
ค่ะ
โอ้ก็เจ็บเลย
อ่าบอบอ
อืม
โรงงานใกล้โรงงานบ้าน เราเรามีโรงงานนะครับโรงงานรับซื้อกันครับพวกลายเนาะ อ่าคือโรงงานขิงโรงงาน ข่าตะไคร้อยู่ในโรงงานขิงนะเบิดอ่ะนะ เนี่ยหัวยังงามเลย อืม หัวยังงาม
โอ้
นะ อันนี้ก็
พี่จะตบพ่อ
เรามาลอก อ่า ลอก หวกเปลือกหวกอะไรอย่างออก แล้วก็ต้องไปล้างน้ำอีกใช่ไหม
ล้าง
อืม เนาะไปล้างน้ำอีก
โอ้ พ่อ เกียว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  เกียวเกียว
ล้างน้ำ โอ้สวยแล้วไกลแล้วแล้ววะเนี่ย นะครับผม ถ้าตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้ว นะ ทุ่มกว่าๆ ก็
เฮ้ย
ค่าบ้านไข่ที่ผูก เยอะๆแน่ก็ หาบอนทรงเอาเนาะ เห็นบ่ เข้าเข้าอีมาตัดเอาให้ลูกน้องเข้ามาตัดเอาเลยนั่นบ่ หันปลูกให้เข้านะบ่เป็นเหมือนกับเราทำยาเส้นน่ะ
อุ้ยเสียใจ
ก็เห่านี่นะ
เป็นลูก ลูกไล่ใจแมน อย่างปลูกตะเกียบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ก็เห่าเลยตัดไปส่งเขาอ่ะ
ตึ๊ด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  อุ้ย
ไปส่งเข้า
ตึ๊ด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 
อืม
กันมันเยอะเกินนี่นะ
ตึ๊ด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 
ก็เกี่ยวใบออกเขาก็ เอาจก
อืม
เยอะจังอ่ะ
กวาดปัดเดียวพอนาก็มาบี้มาบี้มาบี้
อืมอืม
เยอะ
เนาะ
หักโปะโปะนะต้นเก่านี่หักเอาก่อนนะ
อ่า ดู
หักเอา
ดู
เฮ็ดไปแบบนี้นะต้นเก่านะเขาเฮ็ดดุงไปแบบนี้
แพ้สูง
อืม
หักโปะเนี่ยไงโปะไว้ดิเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันขึ้นโคน
ขึ้นโคน
อืม
ก็เราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหมูนี้มักปุ๋ยมักน้ำดีเนาะ
เวลาเราใส่ปุ๋ยนี้มันก็งามขนาดนี้เราบ่ได้ใส่เราปลูกธรรมชาติเนี่ย
อุ้ย
อืมนี่คือปลูกธรรมชาตินะครับ คือบ่ได้ อ่า
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างปลูกแบบธรรมชาติหัวมันก็ดูไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ ดูข้าวจั๊ว
ใส่ใหญ่เด้ใส่น้อยเด้
โอ้โห โอ้โห
อืม
นะ
ของพวกนี้มันชอบน้ำครับ นะคันใส่ปุ๋ยไปมันก็อีอ้วบอีข้าว
อันนี้เราบ่
อ่าขนาดใดเนาะ
บ่ใครได้รดน้ำมันเด้นะ
แมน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  เออ
เอ้ย
นี่นะครับ
ก็ตก
กว่าจะเสร็จก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะมึงแม่ อาบน้ำแล้วติ
อาบแล้ว
โอ้โหอาบแล้ว ฮะ เป็นพวกนี้พวกข่าตะไคร้นี่เอาไปทำอันนี้ก็เครื่องปรุง เนาะ
เคียงแกง
เครื่องแกงเนาะเอ้ยอันนี้ก็ข้อที่
เขาเอาไปปั่นเฮ็ดเครื่องแกง
เออ ปั่นตากก่อนนะ
แม่ค้านะ
เนาะปั่นตากกันเนาะ
มันบ่แม่นปั่นตาเขาปั่นใส่กระปุกเอาไว้ทำแกงตอนเช้าเขาขายตอนเช้านะ
เหรอโอ้เออเมน
เขาก็ เขาก็ปั่นแล้วเขาก็ใส่กระปุกไว้เขาก็เอามาเฮ็ดเครื่องแกงมาแกงทีละน้อยเขาจังบ่ได้เฮ็ดลำไร
นะ นี่ผมกับปันนะครับพริก เนี่ยพริกโอ้เขาหาแม่มีอีกบ่เนี่ยอีปันให้ละเอียดดีจังเว้ออืม เครื่องปั่นผมก็ ซื้อมาราคาสองร้อยก็ มอเตอร์ นี่ก็มอเตอร์ปั่นแค่สองรอบหนึ่งขวนกุบกุนกัว ก็ก็เลยดัดแปลงเอาสว่านเอาซะว่า <laughs> มุนอุยตุยเนี่ยมุนดีจังนะโอ้โห เดี๋ยวอี ถ่ายมาให้ดูครับว่าผมทำยังไงเนาะ เออ เครื่องปั่นนะครับผมก็ว่าซื้ออย่างดีให้นะนะ แต่คิดไปคิดมาแล้วผมลองเอาสว่านปั่นเนาะ นี่ครับโอ้โหละเอียดบ่ต้องเลยซื้อละบ่คิดเอาบ่ได้ซื้อละ อย่าว่าแต่พริกเถอะนี่คือข้าวคั่วครับนะวะ <laughs> เป็นผง เออ อืม นั่นแหละครับผม
Chick away, chick away,
นอนร้อนนะครับหน้าร้อน
chick away, chick away,
เนี่ย พวกเนี้ย ใบเนี่ยเขาก็ เอาไปเฮ็ด
away, chick away. What a holy!
เฮ็ดอันอย่างก็อัน
Wow!
ต้มมาม่าเครื่องปรุงมาม่านะแม่อันนี้ก็หลายอย่างก็มันมีประโยชน์เนาะ ไปปั้นไปบด
เสื้อ เสื้อ
มี หลายอย่าง อืม
โฮโลโฮเลย
หลายอย่างครับ
โฮโลโล
อ่ะ เนี่ย แค่นี้เขาก็กล้าไว้ กล้าเอามือซาวก็ไปส่งครับผมทำตามออเดอร์ อืม
ฉันจะเอาไปส่งมันเนี่ยได้เหรอ
ทำตามออเดอร์ครับ
อืม อะไรนะ อืม
ดูสิครับ บานห่มเนาะ ตกแรงมาก็งานเยอะครับ
แม่คะ
ดูห้อยสามล่ำแรมกับบริลานครับผม
ทำไมมีเยอะจังแม่
ดู โอ้สภาพ
ท้องหนึ่งเขา
พรุ่งนี้เช้าต้องเคลียร์ให้หมดแล้วครับผม หุ่นนะ
นี่อะไรคะ
โอ้โห
มะขัวเหรอ
ตะไคร้
เดี๋ยว
ตะไคร้
ไปยืดดู
ตะไคร้
อ่าห่ม ปั่นไอศครีมไว้เนาะ นะครับผม เดี๋ยวไปพาไปดูครับปั่นห่มปั่นไอศครีมไว้ อาจจะดูมัวๆเลยครับข้ออนุญาตเช็ดกล้องแฟลชครับผม มืดบ่ครับผม อาจจะมืดเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวคมปั่นไอศครีมไว้นะครับผม ดูก่อนนะครับผม อือฮึ นิ่มๆอยู่ อ่ะ อืม ชาติรสชาติดูรสชาติ โอเคครับ พรุ่งนี้เช้าก็ไปค่ายของได้ โอเคครับผม นะ พรุ่งนี้เช้าผมก็ไปค่ายของได้นะครับเมื่อนี้ก็มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเนาะ เออ
ไก่ๆเว้อเว้ย
มืดแล้ว
ก้มลงมานี่มันน้อยที่ทางตาแล้วนะ
นะครับ มืดแล้วครับผม
ใช่บ่
ไป
ใส่อีบอกว่าไว้ทางตามึงมันก้มลงมาทางปั๊บตรงเนี้ย
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ข้อจบเพียงเท่านี้นะ กามืออื่นก็ค่อยพบค่อยพอกันใหม่ นะครับวันนี้ก็มาอัปโหลดให้ดูนะครับตามออเดอร์ ตะไคร้นะครับคณะปลูกไว้ไร่นะคณะแถวบ้านผู้ใดก็ห้าโรงงานลงเนาะ อ่ามันมีคนซื้อเยอะนะครับผม มีคนซื้อเหมือนกันนะ ให้ต้องการเนาะมันเป็นผักสวนครัวเนาะที่เราปลูกไว้ อ่า ห้าบาทสิบบาทก็ขายไปครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ